สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ในช่วงบ่ายครับกับบ่ายนี้มีคำตอบแล้วผมแจ็คไรเดอร์ครับจะมาสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับทุกชีวิตครับได้มีกำลังใจในการก้าวต่อไปเพื่อหาเงินเลี้ยงปากท้องตัวเองครับเจอกันเป็นประจำเลยนะครับทุกวันจันทร์อังคารพุธนะฮะแจ็คไรเดอร์กลับมาแน่นอนนะครับกฎหมายเลข 30 ดูช่อง 9 MCOT HD เจอกันแบบนี้ครับเหมือนช่วงแรกครับนะฮะถือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตสำหรับใครที่มองหาธุรกิจนะครับที่เสิร์ฟกับความต้องการของตัวเองที่อยากจะอยู่กับครอบครัวครับโอ้โหนี่เรามีแนวทางที่น่าสนใจมากๆจากธุรกิจเปิดคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่สุดน่ารักในบรรยากาศอบอุ่นครับที่รวมเอาความชอบของทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกไว้อย่างลงตัวนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของยุคโควิดเศรษฐกิจแบบนี้แถมร้านคาเฟ่ก็เยอะแยะไปหมดนะฮะทำไมพวกเราถึงตัดสินใจเปิดคาเฟ่แห่งนี้แล้วมันเสิร์ฟความสุขในครอบครัวได้อย่างไรไปติดตามกันในช่วงนี้ครับกับไอเดียดีมีอาชีพครับ
ช่วงไอเดียดีมีอาชีพวันนี้นะครับเพียวพาคุณผู้ชมทุกคนครับมาแถวถนนราชพฤกษ์นะครับมาร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักแห่งนี้ชื่อว่าร้าน Be Yourself ครับร้านนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากไอเดียนะครับของคนในครอบครัว 4 คนด้วยกัน คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องกันอีก 2 คนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถมีความคิดกันคนละแบบ แต่ว่าเอามารวมกันแล้วก็เกิดเป็นร้านน่ารักน่ารักแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าวิธีการหรือว่าคอนเซ็ปต์ต่างๆของร้านรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
แหมออปป้าเพียวเปิดมานึกว่าอยู่เกาหลีจริงๆ แล้วร้านนี้ครับอยู่พระราม 5 ถนนราชพฤกษ์มีชื่อว่า Be Yourself อ้าว ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนครับออปป้าเข้ามาไม่พูดไม่จาสั่งกาแฟกันก่อนเลย
ตอนนี้คืออยู่กับเจ้าของร้าน Be Yourself นะครับคุณบิวนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนเข้าเรื่องนะครับผมเมื่อกี้นี้เห็นแล้วได้กาแฟมาแก้วหนึ่งมีการเขียนชื่อของผมด้วย
ไปแล้วครึ่งแก้วด้วย
<laughs> กินไปเยอะด้วยน่ารักมากนะครับก่อนอื่นเลยแก้วนี้ยังไงบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ
มันคืออะไรครับ
ของที่คุณเพียวสั่งจะเป็นกาแฟดริปค่ะ จะเป็นดริปเย็นก็คุณเพียวเลือกเป็นเมล็ดพิเศษอีกตัวหนึ่งค่ะ ชื่อของเอธิโอเปีย ตัวนี้คือจะมีความหอมของตัวราสเบอร์รี่เลมอนอะไรเงี้ยค่ะลิ้นจี่อะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าทานช่วงบ่ายๆเนี่ยค่อนข้างจะสบายจะเบา
อ๋อก็ว่าอยู่ตอนแรกดื่มครั้งแรกนี่ไม่เหมือนดื่มกาแฟ
ได้ก็คือจะเป็นผลไม้
<laughs> เหมือนดื่มแบบเป็นน้ำผลไม้feel นั้นอร่อยมากนะครับใครที่มาก็ลองดูได้จุดเริ่มต้นจริงๆของร้าน Be Yourself เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
จริงๆอ่ะเป็นคนชอบทานขนมก่อน
อ่า
พอทานเสร็จเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากลองทำก็คือลองมาทำก่อนค่ะทั้ง
ครับ
ขนมเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบกาแฟเราก็เป็นคนชอบทานอะไรเงี้ยก็เลยลองไปฝึกทั้งสองอย่างเลยทีเนี้ยพอทำมาสักพักหนึ่งค่ะพอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มอายุค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วก็พอเริ่มเกษียณเนี่ยเราก็คุยกันทางกับพี่น้องกับพี่สาวอะไรเงี้ยค่ะว่าอยากจะมีร้านเล็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีอะไรทำหลังเกษียณด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือลองดูว่าอ่ะลองดูสักครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงก็ถือว่าได้ทำอะไรเงี้ยให้คุณพ่อคุณแม่ได้แบบเหมือนมาเจอพูดคุยกับคนที่ทั่วไปอะไรเงี้ยด้วย
ก็คือก่อนจะเปิดร้านขึ้นมาจริงๆคุณบิวทำพวกขนมกาแฟอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะก็คือทำแบบจริงๆทำขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างครับทำขายออนไลน์ดีไหมครับ
ส่วนใหญ่ออนไลน์จะเป็นแบบเหมือนพวกเค้กวันเกิดจะเยอะกว่าอะไรเงี้ยใช่แล้วลูกค้าก็คือจะมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืม ร้านนี้เปิดมาแล้วเท่าไหร่ครับนานไหมฮะ
เปิดมาประมาณ2 เดือนค่ะ
อ๋อ 2 เดือนแสดงว่าเพิ่งเปิด
ใช่ใช่ไม่นานเนี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าเปิดอยู่ในช่วงยุคโควิดช่วงนี้พอดีเลย
ใช่ค่ะเพราะตอนนั้นคิดหนักเลยค่ะเพราะว่าตอนช่วงจะเปิดโควิดแต่ก็แบบ มันก็ไม่รู้จะหายเมื่อไหร่เนาะก็คืออ่ะลองดีกว่า ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเป็นว่าเปิดเถอะอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเกิดขึ้นมาเป็นร้านนี้
ใช่ก็เป็นร้านนี้
ใครเป็นคนตั้งชื่อร้านนี้ขึ้นมาครับ
ตั้งชื่อเองไม่ปรึกษาใครเลย
ไม่ปรึกษาใครด้วย
<laughs> แต่คือแบบได้บอกคนอื่นอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะอยากตั้งชื่อนี้นะโอเคไหมอะไรเงี้ยเอารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่คนจะเข้ามาในร้านร้านหนึ่งแล้วก็คือจับหลายๆมุมอะไรเงี้ยเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาอยากตรงไหนตรงไหนเป็นแบบเหมือนมุมของตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็สามารถเลือกมุมนั้นๆของตัวเองได้ชอบขนมแบบไหนชอบกาแฟสไตล์ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เขาสามารถเลือกเป็นของตัวเองได้เหมือนกัน
อืม ครับ ก่อนหน้านี้คุณบิวมีทำอย่างอื่นก่อนหรือเปล่าครับนอกจากเบเกอรี่แล้วเป็นพนักงานอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
จริงๆแต่ก่อนเป็นพนักงานออฟฟิศมาตลอดเลยอะค่ะ
อืม
ทีนี้คือพอคุณพ่อคุณแม่เริ่มเกษียณด้วยแหละเรารู้สึกว่าอยากใช้เวลาให้ร่วมกันให้มันเยอะขึ้นก็เลยตัดสินใจว่าแบบออกมาทำอะไรของตัวเองลองดูอะไรเงี้ยค่ะ
การตกแต่งร้านของคุณบิวนี้ใครเป็นคนริเริ่มไอเดียครับ
จริงๆทำร่วมกันค่ะ
ทั้งคุณแม
ก็คือ่ ใช่ทั้งบ้านเลยก็คือแบบเหมือนพอเราคุยกันว่าเราอยากได้แบบไหน เราก็เลยไปคุยกับทางออกแบบว่าแบบอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะและที่เหลือก็คือตกแต่งกันเองใครชอบตรงไหนมุมไหนบางคนก็แบบอ่ะสมมติน้องแมวอะไรเงี้ยเขาที่บ้านจะชอบแมวกันค่ะก็จะมีมาวางตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งคือใครอยากจัดอะไรเต็มที่เลยคือเราให้อิสระ
ครับ ก็คือ มีส่วนผสมของทุกๆคนในครอบครัว
ใช่ค่ะ
อยู่ในร้านร้านนี้นั่นเอง
ใช่รวมถึงข้างนอกด้วยค่ะจะเป็นสวนคุณพ่อคุณแม่จัดกันเองหมดเลยปลูกกันเองอะไรเงี้ย
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านที่น่ารักอบอุ่นมากนำความชอบความถนัดและความหลงใหลของแต่ละคนมารวมกันอย่างลงตัว กลายเป็นธุรกิจครอบครัวที่แสนจะน่ารักและอบอุ่น ลูกค้าก็ได้กินของอร่อยๆในบรรยากาศน่ารักไปด้วย แฮปปี้กันทั่วหน้าละครับ
คุณบิวบอกว่าคุณบิวเป็นคนทำเบเกอรี่รวมถึงอาหารไทยที่อยู่บนโต๊ะนี้ด้วยไหมครับ
คุณแม่ก็เป็นคนทำอาหารไทยคุณแม่เขาจะมีสูตรอะไรเงี้ยมีทั้งขนมโบราณขนมไทยสมัยใหม่ได้ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลยเพราะอย่างใบเตยเงี้ยที่บ้านก็ปลูกเองคุณพ่อเป็นคนปลูกอะไรเงี้ยก็เอาวัตถุดิบที่มีในบ้านเนี้ยมาทำด้วย
เปิดมา2 เดือนแล้วกระแสตอบรับของร้าน Be Yourself เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะตอนแรกคนส่วนใหญ่จะยังไม่รู้จักเพราะว่าแบบเหมือนร้านค่อนข้างจะค่อนข้างเล็กเหมือนเป็นแบบคล้ายๆโฮมคาเฟ่อะไรเงี้ยค่ะก็คือตอนแรกๆยังไม่มีป้ายชื่อร้านด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคนก็จะแบบเหมือนเล็งๆเอ๊ะร้านอะไรนะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่หรือเปล่านะ
ใช่คือตอนหลังก็เริ่มเอาป้ายมาตั้งบ้างคือว่าเป็นเบเกอรี่คาเฟ่นะอะไรเงี้ยก็จะเริ่มมีหมู่บ้านข้างหลังอะไรเงี้ยเริ่มผ่านมาเริ่มแวะเข้ามามีออฟฟิศแถวนี้มาอะไรเงี้ยค่ะก็คือจากตอนนี้เป็นคนจรแล้วก็เริ่มมีลูกค้าประจำบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของเราตอนนี้จะเป็นขาจรที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบนถนน
ใช่
และเห็นร้านเราก็แวะเข้ามา
แล้วก็ลูกค้าประจำก็จะกลายเป็นแบบลูกทางหมู่บ้านด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้มีการทำ marketing ออนไลน์หรือว่ามี marketing ยังไงบ้างไหมครับ
ตอนนี้ค่อยๆเริ่มทำค่ะคือมันช่วงเริ่มต้นเนาะก็เลยเริ่มจากทาง IG อะไรเงี้ยก็ค่อยๆแบบมีโปรโมทบ้างอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวค่อยจะทำขยับเป็น Facebook เป็น LINE แอดอะไรเงี้ยค่ะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ
หนึ่งอย่างที่หลายคนน่าจะสงสัยกันอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรากล้าตัดสินใจเฮ้ยเปิดร้านในช่วงนี้แหละเพราะว่าอย่างที่คนรู้ว่าโควิดก็มาเศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้แบบฟื้นฟูเต็มที่มันน่าจะลำบากพอสมควร ใช้ความกล้าขนาดไหนครับแต่ก็อะไรคือทำให้เราตัดสินใจเปิดร้านเถอะ
ก็อยู่บ้านนะคะแล้วหันไปเห็นพ่อกับแม่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ ทำเถอะ คือชีวิตหนึ่งมีครั้งเดียวก็ลองเถอะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงถ้าไม่ลองก็คือได้แต่คิดแหละ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าทำดีกว่า
แล้วถ้าพูดถึงจุดเด่นของร้าน Be Yourself เลยเป็นสักเมนูหนึ่งคุณบิวจะบอก
จริงๆทุกอย่างคือเป็นเหมือน signature ของเราทั้งหมดเพราะว่าคือทุกอย่างเป็น homemade เราทำทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนตั้งแต่ว่าเลือกวัตถุดิบ
ครับ
ทำขนมบดเองทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยค่ะทีนี้เราก็รู้สึกว่าแบบถ้าเวลาใครถามว่าไอ้อันไหนคือ signature นะเราก็ตอบว่าอร่อยทุกอย่างทุกอย่างคือ signature เพราะว่าทุกอย่างเราทำเองหมดเลือกเองหมดอะไรเงี้ยค่ะ
พูดถึงขนมที่อยู่บนโต๊ะของเรากันบ้างดีกว่านะครับแต่ละเมนูคืออะไรกันบ้างเริ่มที่ขนมไทยก่อนของคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คืออะไรครับ
ขนมไทยวันนี้ที่เอามาเสนอเนาะก็คือจะมีตัวเป็นเปียกปูนกะทิสดใบเตยค่ะแล้วก็จะมีเป็นอินทนิลตัวนี้คนค่อนข้างจะสั่งบางทีคือไม่มีแต่ลูกค้าโทรมาสั่งเลยเพราะว่ามันจะเป็นขนมไทยโบราณค่ะจะค่อนข้างทานง่ายคือจะมีความหอมของกะทิอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใบเตยแล้วก็เป็นออร์แกนิกเหมือนกันเนาะก็อยากจะให้แบบเดี๋ยวให้ทีมงานลองชิมกันด้วย
ครับ โอ้ดีครับผมเกิดมาหลายปีนะฮะ
นะคะ รับรองว่าติดใจค่ะ
เพิ่งเคยได้ยินชื่อขนมไทยตัวนี้นะ <laughs> ครับผมอร่อยแน่นอน
จะเป็นสูตรโบราณอะไรเงี้ยค่ะ ใช่อร่อยแล้วก็หวานน้อยค่ะ
ครับผมแล้วนอกจากอาหาร ที่เป็นขนมไทยแล้วผมเห็นมีเครื่องดื่มด้วย
ใช่เครื่องดื่ม
น้ำมะตูม
ใช่ค่ะเป็นน้ำมะตูมแล้วก็เป็นตัว
อัญชันมะนาว
อัญชันซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยคือเราปลูกเองตากเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาทำเป็นน้ำ
ออร์แกนิก
ใช่ค่ะอันนี้ทุกอย่างอันเนี้ยคือหวานน้อยทั้งหมด ก็คือคนชอบทานของหวานไม่รู้สึกผิดละกันเนาะ
ก็คือเทรนรักสุขภาพช่วงนี้ก็มาด้วย
ใช่ค่ะ
เราก็ตามเทรนด้วยนิดหน่อยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังลดความอ้วนไม่ต้องกลัวอาจจะรู้สึกผิดน้อยลงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่รู้สึกผิดน้อยลง
แล้วส่วนทางด้านนี้คืออะไรบ้างครับ
ด้านนี้จะเป็นเบเกอรี่ค่ะก็คือจะอันนี้ถ้าเป็นตัวสตรอเบอรี่ shortcake เนี่ยตรงนี้คนจะสั่งค่อนข้างเยอะสุดเพราะว่าหน้าตามันจะน่ารักแล้วก็จะแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เรียกว่าอะไรนะครับ
นี่สตรอเบอรี่ shortcake ค่ะ
ช็อต สั้นนะครับ
ใช่คือมันจะเป็นแบบเหมือนขนาดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จะเป็นอันนี้เป็นเมนูที่มาจากทางญี่ปุ่น อันนี้ก็คือจะมีแบบสูตรที่ใส่เราจะไม่ได้ใส่แป้งล้วนเราจะใส่ผสมผงอัลมอนด์ก็คือแบบเหมือนรักสุขภาพมาอีกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความเปรี้ยวความหวานอยู่ในตัวจะไม่ได้เลี่ยนจัดที่เห็นแบบนี้ไม่ได้ครีมทั้งหมดนะคะด้านในเราจะมีเป็นสตรอเบอรี่สดแล้วก็เป็นตัวเค้กอีกชั้นหนึ่ง
อืม ครับ อ
ก็จะไม่ได้เป็นแบืบครีมเยอะๆอะไรเงี้ย
ม
บางทีคนเห็นแล้วแบบเอ๊ะมันจะหวานไปไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใช้สูตรหวานน้อยทั้งหมดเหมือนกัน
ครับ ข้ามไปช่วงการกินเลยได้ไหมครับ เราเล่นนะครับพูดถึงเครื่องดื่มแก้วนี้กันบ้างนะครับแก้วนี้คืออะไรครับ
ด้านนี้จะเป็นตัว Pink Refreshing ค่ะอันนี้คนจะสั่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันจะเป็นเมนูที่จะเรียกว่า signature ไหมก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนสั่งค่อนข้างเยอะติดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นสตรอเบอรี่ลิ้นจี่โซดาคือสดชื่นทานยามบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เด็กๆทานได้
ใช่เด็กๆก็ทานได้ค่ะผู้ใหญ่ก็ทานดีค่ะ
ครับผมผู้ใหญ่ก็ทานดีตอนนี้เอาจริงๆอยากจะชิมแล้วนะแต่ว่าเราต้องทำงานกันก่อนนะครับ
ความใส่ใจในทุกกระบวนการตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ อันไหนปลูกได้คุณแม่ก็ปลูกเองซะเลย ปลอดภัยไร้สาร มาจนถึงการปรับสูตรให้ได้รสชาติที่ถูกปากถูกใจ ที่สำคัญหวานน้อย รู้สึกผิดต่อสุขภาพน้อยลงไปหน่อยนะครับ
อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆสังเกตมาตั้งแต่ตอนสั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วก็คือการเขียน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยแบบเวลาเข้ามาเนี่ยมีแก้วเป็นของตัวเองก็คือเราก็จะถามชื่อเล่นก่อนว่าขออนุญาตทราบชื่อเล่นได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะคอยมองหน้าเขาก็จะวาดเป็นรูปหน้าเป็นการ์ตูนเล็กๆให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นที่ระลึกกลับไปแล้วก็มีข้อความเล็กๆน้อยๆให้ค่ะ
อยากจะโชว์ครับนี่ฮะหน้าผมเป็นไงฮะหนุ่มแว่น
อาจจะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างเนาะ
หน้าดำไปครึ่งหนึ่งนะเพราะว่ากาแฟลดไปครึ่งแก้วแล้วนะครับ แตกต่างมากไหมครับกับการเป็นเจ้าของร้านเรียกว่าเป็นเจ้าของร้าน กับพนักงานออฟฟิศ
ก็ พอสมควรเลยค่ะ
ต่างยังไงบ้างครับ
พอพนักงานออฟฟิศเนี่ยเราก็คือเหมือนรับผิดชอบงานเป็น job ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นของเราจะเป็นในสายแบบว่า
ครับ
adventure นิดนึงจะเป็นในสายทางแบบพวกงานกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยพอมาทำงานอันเนี้ยจะเจอผู้คนหลากหลายมากขึ้นแล้วก็จะแบบ
ครับ
ได้ใช้เวลากับคนแบบทางครอบครัวเองด้วยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะปกติเวลาทำงานค่ะค่อนข้างจะงานหนักก็อาจจะเจอครอบครัวน้อยหน่อยอะไรเงี้ยพอออกมาทำเป็นของตัวเองก็รู้สึกว่าแบบ เออชีวิตดูมีความสุขนะคือเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันค่ะอันนี้คือจุดเหมือนกันคือเหนื่อยแต่รู้สึกว่าแบบมีความสุขอะไรเงี้ยได้อยู่ด้วยกันได้ทำอะไรที่เรารักอะไรเงี้ยค่ะ
เป้าหมายของคุณบิวตอนนี้คืออะไรครับเกี่ยวกับร้าน Be Yourself เนี่ยครับ
คือเราอาจจะไม่ต้องการแบบว่าให้ถึงจะรวยมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือเรารู้สึกว่าความสุขของเราจริงๆก็คือการได้อยู่ร่วมกัน ก็คือการใช้เวลาร่วมกันที่แบบครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครอบครัวแบบได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาได้เจอกันได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยได้ทำแบบกิจกรรมร่วมกันจะแบบทำสวนเองก็หน้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนอยู่บ้านเหมือนเป็นอีกบ้านหนึ่งของเราดีกว่าอะไรเงี้ย
น่ารักมากสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นมากๆเลยสำหรับร้านเล็กๆร้านนี้นะครับผมแล้วถ้าสมมุติว่าให้คุณบิวแนะนำคนที่อยากจะเปิดร้านขึ้นมาสักร้านหนึ่ง แนะนำยังไงดีครับ
ง่ายๆเลยค่ะคืออยากจะบอกว่า ลองเถอะไม่ลองก็คือไม่รู้เนาะว่า มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยให้เราศึกแต่อาจจะต้องก่อนลองเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลดีๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มองดูว่า
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะแล้วถ้าเราจะเปิดแบบนี้ทำเลแบบนี้ธุรกิจแบบนี้อะไรอาจจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลองและพอลองแล้วค่ะตัดสินใจทำไปเลยค่ะ ได้ทำแล้วก็เดี๋ยวก็รู้เองเนาะว่ามันจะเป็นยังไง
อย่างน้อยก็ได้เริ่มลงมือทำ
ใช่ค่ะ
จากพนักงานที่มีรายได้ประจำมาทำธุรกิจของตัวเองแน่นอนครับว่าไม่ง่ายและไม่มีอะไรการันตีว่าปลายทางจะเป็นยังไงแต่บางครั้งความสำเร็จอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเสมอไปนะครับเพราะแค่ได้ลองลงมือทำที่สำคัญได้อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาช่วยกันดูแลธุรกิจเล็กๆนี่ก็ถือเป็นความสุขที่เกิดขึ้นระหว่างทางที่มีค่ามากๆแล้วละครับ ลูกค้าที่ไปเยี่ยมเยียนก็สัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นความเอาใจใส่ผ่านเมนูต่างๆดูจากหน้าออปป้าเพียวของเราสิครับอร่อยและมีความสุขขนาดไหนเชอะ ไม่เคยหรอกไม่เคยจะเอากลับมาฝากกันบ้างเลยหมดตลอดเลยอยากกิน
สุดท้ายครับอยากให้คุณบิวฝากร้าน Be Yourself ครับทุกๆคนหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากร้าน Be Yourself ด้วยนะคะ จะเป็นคาเฟ่แบบเหมือน home เล็กๆนะคะสำหรับของคล้ายๆบ้านที่สองของเราอะไรเงี้ยที่อยากให้ทุกคนได้ลองมากันดูอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์นะคะ อยู่ก่อนถึงโฮมโปรราชพฤกษ์ค่ะใกล้ๆวงเวียนนครอินทร์นะคะ ลองมาดูกันได้ค่ะ
ใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาอุดหนุนร้าน Be Yourself ได้วันนี้ขอบคุณคุณบิวมากๆที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บางครั้งครับความสำเร็จเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปลายทางอย่างเดียวนะครับแต่ว่าความสำคัญอยู่ที่ระหว่างทางสิ่งที่เราทำเต็มไปด้วยความสุขหรือเปล่าลองทำแล้วก็ลองคิดแบบที่คุณบิวเขาทำกันนะครับได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้มีโอกาสทำไปพร้อมกับครอบครัวครับได้อยู่กับคนที่ตัวเองรักได้อยู่กับลูกที่ตัวเองรักได้อยู่กับพ่อแม่ในวัยเกษียณครับผมว่าบางครั้งเนี่ยผลกำไรไม่ได้อยู่ที่เม็ดเงินอย่างเดียวแล้วนะครับผมนะฮะนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ไปไหนผมจะเบรกแป๊บเดียวช่วงหน้าจะรีบกลับมาครับอัปเดตฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่อัปเดตครับเป็นโภชนาเจลนะฮะหรือว่าใช้คำว่าเจลโภชนาครับนะฮะอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่เหมาะมากๆในช่วงเวลานี้ที่ผู้สูงอายุนะครับกำลังหา ตัวที่จะตอบโจทย์ในการกินครับนะฮะคอนเซปต์คือการเคี้ยวและการกลืนอาหารที่ง่ายกว่านั่นเองครับติดตามได้ในช่วงหน้ากับแจ็คไรเดอร์บ่ายนี้มีคำตอบครับ คุณผู้ชมครับกลับมาในบ่ายนี้มีคำตอบครับแน่นอนช่วงนี้ครับอย่างที่เกริ่นไว้นะครับยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจและตอบโจทย์ผู้สูงอายุรวมถึงผู้ป่วยในบางรายครับที่ทานได้น้อยเหลือเกินในมื้อปกติครับนะฮะนี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยได้แน่นอนติดตามได้ครับในช่วงนี้คนจะรวยช่วยไม่ได้ ก่อนอื่นครับแจ็คไรเดอร์ต้องขอต้อนรับนะครับแขกรับเชิญของเรานะฮะคุณไมค์นะฮะหรือคุณสัตพรมณีวรรณนั่นเองสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับนะฮะคุณสัตพรครับนะฮะเรียกว่าคุณไมค์เลยก็แล้วกันนะครับวันนี้เอาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งน่าสนใจมากๆตอบโจทย์ผู้สูงอายุส่วนหนึ่งเลยตอบโจทย์ผู้ที่มีปัญหาเรื่องการเคี้ยวเนาะเรื่องของการทานอาหารมื้อหลักที่ทานไม่ได้เยอะนะครับก็เลยเกิดคำว่าเจลโภชนาขึ้นมา
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเล่าถึงที่มาที่ไปให้ฟังก่อนดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับและใครเป็นผู้ที่คิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาครับ
ก็คือว่าโครงการเจลโภชนาค่ะ
อืม
เกิดจากมูลนิธิทันตนวัตกรรม
อืม
ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เรามีการจัดจำหน่ายให้กับประชาชนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยงบประมาณที่เราผลิตมาไม่มากพอกับความต้องการของประชาชนที่มันมีมากกว่านั้น
อืม
ประชาชนก็เลยอยากจะซื้อค่ะ
อืม
ก็เลยเกิดมาเป็นบริษัท PR9 ในแบรนด์นักคลินทร์นะคะ
อืม
เพื่อจัดจำหน่ายให้คนที่เขามีกำลังทรัพย์ แล้วก็อยู่ไกลไม่สามารถเดินทางมารับของบริจาคได้ค่ะ
คือเริ่มแรกจากการนะครับทำเป็นมูลนิธิ
ใช่ค่ะ
แน่นอนคำว่ามูลนิธิต้องไม่แสวงหากำไร นะครับก็เลยได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งมาจากทางภาครัฐนะครับเพื่อที่จะมาตอบโจทย์เรื่องนี้สำหรับผู้ป่วยผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการกินให้กินได้เต็มโภชนาขึ้นนะฮะก็เลยเกิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาถูกต้องไหมฮะแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพอเป็นมูลนิธินะครับเรามีแจกมันมีโควต้ามันมีไม่ได้แบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
พอกับความต้องการของทุกคนจริงๆนะครับก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเราก็อยากจะช่วยเหลือคนที่เขาต้องการจริงๆนะครับแล้วก็พอจะมีกำลังทรัพย์นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลซึ่งไม่สะดวกมาเดินทางรับของบ่อยๆนู่นนี่นั่นโน่น
ใช่ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะตอบโจทย์ชีวิตเขาได้แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับงั้นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วคำว่าเจลโภชนาเนี่ยอันนี้มันคืออะไรยังไง
ก็คือเริ่มแรกอะค่ะ เราทำการวิจัยกับผู้ที่เป็นมะเร็งทางด้านศีรษะและลำคอ จึงเกิดเป็น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา คนที่เป็นมะเร็งศีรษะและลำคอเขาต้องทำการฉายแสงทางช่องปาก
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าตรงส่วนอื่นๆทำให้เขาปากแห้ง
ซึ่งก็เกี่ยวกับมูลนิธิโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเรื่องของแบบในช่องปากลำคอใดๆก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้มูลนิธิก็เลยต้องเข้าไปวิจัยเรื่องนี้ให้หน่อย
ใช่ค่ะแล้วคนที่เขาเป็นโรคพวกนี้ค่ะเขาต้องฉายแสงทำให้มีปัญหาปากแห้งน้ำลายน้อยกลืนลำบาก
อ่า อืม อ่า อืม
ก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาโดยมีนักวิจัยทั้งสองท่านนะคะ
อืม
ที่เขาได้ทุนจากอนันทมหิดลของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศแล้วก็กลับมาวิจัยในประเทศไทยซึ่งตัวนี้มีผลวิจัยในวารสารทางการแพทย์ของโลกเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะฮะว่าตัวนี้เหมาะมากสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของช่องปากมีปัญหาเรื่องของการกินตัวนี้เข้าไปเติมเต็มแล้วอย่างนี้นักโภชนาการเขามาดูไหมครับว่าพอกินไปแล้วมันจะได้อะไรบ้างหรืออะไรยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่เรียนไปตอนแรกว่าก่อนหน้านี้เราทำการวิจัยใช่ไหมคะแล้วพอดีว่า นักกายภาพบำบัดนักโภชนาการเนี่ยเขาก็ไม่เห็นว่ามันตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายอื่นได้ไม่ใช่แค่คนที่เป็นมะเร็งศีรษะและลำคออาจจะเป็นกลุ่มคนที่ทานอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะ
อืม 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 อืม
โดย ตัวโภชนาการของตัวนี้ค่ะเราจะมีโปรตีน
อืม
แล้วก็มีใยอาหารแล้วก็มีวิตามินซึ่งใยอาหารเรามาจากผลไม้ของรสชาตินั้นๆสมมติว่ารสชาติ
ครับ อืม อืม อืม
มะม่วงใช่ไหมคะเราก็จะทำจากมะม่วงแท้ๆที่เป็นเพียวเล่ทำให้ยังมีใยอาหารของตัว
อืม อ๋อ มะม่วงอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะนอกจากมีมะม่วงแล้วมีรสชาติอะไรอีกฮะ
มีเสาวรสค่ะ
มีสับปะรด
แล้วก็ในอนาคตเราจะทำเป็นรสชาติมังคุดกับรสกล้วยซึ่งอยู่ในขั้นตอนการวิจัยสูตรอยู่เพราะว่าสองตัวนี้จะมีรสชาติที่ค่อนข้างเปรี้ยวเล็กน้อย
อืม
แล้วก็ผู้ป่วยที่เขาหรือผู้สูงอายุที่เขาอายุเยอะเขาจะไม่ค่อยชอบทานรสชาติเปรี้ยวเท่าไหร่
ครับอื
ค่ะก็เลยจะมีรสชาติที่ออกไปทางไม่ค่อยมีรสชาติเปรี้ยวมากขึ้นค่ะ
ม อ่า ทานง่ายสำหรับคนไม่ชอบเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
นะฮะคือหนึ่งกระปุกเนี่ยครับเวลาที่แกะออกมาชึ้งเนี่ยนะครับหน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เยลลี่แบบนี้
ใช่ค่ะลักษณะคล้ายๆพุดดิ้ง
อ่า นะฮะเป็นเจลโภชนาซึ่งอย่างที่บอกไปว่าในนี้มันมีทั้งโปรตีนมีสารอาหารสำคัญที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าส่วนที่สำคัญเองเนี่ยที่ย้ำเลยนะครับว่าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่จะมาเสริมอาหารหลักเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วยังคงยึดหลักนะครับว่าถ้าเกิดเราสามารถทานอาหารหลักได้เนี่ยนะครับพยายามทานให้เยอะที่สุด เท่าที่จะทานได้ไม่ใช่มีตัวนี้ไปแล้วอ้าวกูไม่อยากเคี้ยวเลยเลิกทานอาหารมื้อหลักก็กินนี่ไม่แนะนำแบบนั้นถูกต้องไหมนะฮะยังไงก็อยากให้รับประทานอาหารหลักไว้แต่ว่าแน่นอนครับนะตามหลักโภชนาการเนี่ยคนที่มีปัญหาเขาทานไม่ได้เต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะตัวนี้ก็จะมาช่วยนะครับในการเติมเต็มโภชนาการในแต่ละมื้อได้นะครับแต่คุณผู้ชมครับที่น่าสนใจก็คือนะฮะ มันอยู่ในแพคเกจจิ้งที่ผมว่าทานง่ายนะครับแล้วก็เรียกว่า กลิ่นดีกลิ่นหอมจ้ะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับพอแกะมาเทออกมาเนี่ยมันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเด้งดุ๋งดิงดุ๋งดิงดุ๋งดิงอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ทานง่ายที่สำคัญเนี่ยนะครับ กลิ่นดีด้วยฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยสบายสบายเลยสำหรับเขานะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการทานยากนะครับแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยโรคไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุเนาะนะครับเท่าที่ผ่านมาตัวนี้เองเนี่ยนะครับนอกจากคนที่มีปัญหาช่องปากลำคอผู้สูงอายุ
ค่ะ
มีคนที่เป็นโรคอะไรบ้างที่เขาต้องการทานอะไรที่มันทานง่ายๆแบบนี้ฮะ
โดยปกติคือพอเริ่มมีอายุแล้วเขาก็จะไม่มีฟันเนี้ยเขาก็จะไม่ค่อยอยากเคี้ยวกลืนหรือคนที่เขาใส่ทิ้วไปแล้วอะค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
คนที่เขาคือถ้าเกิดเริ่มใส่ทิ้วแล้วอะเราอยากให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอยากให้เขากลับมาทานอาหารได้ทางปกติทางปาก
อืม อืม
อยากให้เขามีการฝึกเคี้ยวฝึกกลืนใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อมันฝ่อไปอะค่ะก็จะมีลูกค้ากลุ่มนี้ แล้วก็กลุ่มโดยส่วนใหญ่อะค่ะลูกค้าที่ซื้อไปก็จะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่เหมือนเบื่ออาหารไม่อยากทานอะไรตัวเนี้ย
อืม อืม อยากทานขนมบ้างแต่ให้มันมีขนมมีสาระห่น่อยอะไรแบบนี้
ใช ใช่ค่ะ
ก็ไปหลอกล่อเขาว่านี่ทานพุดดิ้งกันเถอะดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งแต่เต็มไปด้วยสารอาหาร
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่เจอน้ำตาลไม่ใช่แค่เจออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะทีนี้ ผมขอถามกลับไปได้ไหมครับว่ายังในส่วนของมูลนิธิเนี่ยยังคงดำเนินการในเรื่องของการสนับสนุนอันนี้อยู่ไหม
ค่ะ ค่ะในส่วนของมูลนิธิก็ยังมีแจกกับประชาชนทั่วไปอยู่ค่ะ
ถ้าสนใจอ่ะอยากจะไปลงทะเบียนเอานี้เอาฝ่ายแจกก่อนนะแล้วใครที่เอาแบบคือมันลำบากจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์
ก็ ได้ค่ะ ค่ะ
อยากจะได้รับการสนับสนุนต้องติดต่ออะไรยังไงฮะ
ก็ติดต่อได้ทางที่มูลนิธิ ทันตนวัตกรรมได้เลยค่ะอยู่ตรงประมาณพระรามเก้าค่ะสามารถ search หาหรือว่าโทรได้ตามเพจเลยค่ะ
อยู่ตรงประมาณพระราม 9นะครับนะฮะไม่ได้อยู่ที่พระราม 8หรือพระราม 7นะอยู่ประมาณพระราม 9แซวคุณหมายนะหยอกๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ที่มาคุยกันเป็นเพราะว่าผมก็เชื่อว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมีปัญหานะครับตามที่คุณหมายบอกเลยแต่
ค่ะ
ไม่อยากรอ ซื้อเลยได้ไหม
ซื้อเลยก็ซื้อ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ โดยบริษัทเราอะค่ะก็จะมีการเหมือนแจก เขาเรียกว่าบริจาคกลับคืนให้มูลนิธิ3-10%ของรายได้เลยค่ะ เพื่อเผื่อว่ามูลนิธิ
อ๋อ คือจากยอดขายเลยนะไม่ใช่ว่าตัดกำไรก่อนแล้วค่อยบริจาคนะ
ใช่ ไม่ตัดกำไรค่ะ
ยอดขายบริจาคกลับคืนมูลนิธิด้วย
ใช่เพื่อให้มูลนิธิอาจจะเอาไปผลิตต่อเพื่อให้คนที่ไม่มีกำลังจะซื้อหรือว่าเอาไปทำผลงานวิจัยด้านอื่นๆต่อค่ะ
โอ้โหดีมากๆเลยนะตอนนี้ขายยังไงฮะคือตอนนี้มี2รสชาติหลักๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
มะม่วงกับเสาวรส
ใช่ค่ะ
นะครับจะซื้อติดต่อซื้อปกติขายยังไงฮะอันนี้
สามารถเข้าไปดูที่เพจ Facebook ของเรานะคะชื่อนักคลิน Food and Health ค่ะหรือว่าสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ
มีแล้วนะครับนะฮะก็
ใช่ค่ะ
ดูนะฮะนูทริเจล
นูทริเจล
นะครับของแบรนด์นักรินทร์
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยนอกจากคุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์แล้วนะครับคุณก็ยังได้เสริมกำลังให้กับมูลนิธิด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับจะได้ไปต่อยอดให้กับคนที่เขาต้องการความช่วยเหลืออีกต่อไปฮะเนี่ยน่าสนใจตรงนี้นะฮะที่ไม่ได้มีดีแค่นะฮะ ผู้ที่เราคิดถึงหรือเป็นห่วงนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เขาไม่มีโอกาสนะครับแต่
ใช่
ต้องการที่เข้าถึงสิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะได้รับเช่นเดียวกันนะครับผมนะอ่ะยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมคนไทยนะ
ใช่ค่ะของคนไทยวิจัยเอง
นักวิจัยคนไทยนะครับดูแลโดยคนไทยและทำขึ้นเพื่อดูแลคนไทยกันเองแบบนี้ครับยังไงก็น่าช่วยเหลือและก็สนับสนุนนะครับอย่าลืมติดตามได้เพิ่มเติมนะครับในช่องทางที่ขึ้นอยู่ให้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับดูซิว่าเหมาะกับคนที่คุณรักหรือไม่นะครับถ้ารักแล้วก็ส่งเสริมกันได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคุณไมค์นะครับที่แวะมาพูดคุยกันนะครับผมนะฮะกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับขอบคุณครับคุณไมค์ครับ
ขอบคุณค่ะ